Intenta jugarla. No, no funciona. Serginho. Bergomi la gana extendiendo la.
Que todavía pueden caer más. Que se calmen, pero que tienen que actuar deprisa. A partir de ahora, la compostura.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือแอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kalingk วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิว แบ็คขวานะครับ Bergomi แต่ตามจริงคือมันมาในตำแหน่งแบ็คขวานะแต่ตำแหน่งที่ผมเอามารีวิวก็คือเป็นเล่นเป็นเซนเตอร์นะอัพแบบสายไส้ในนะครับไส้ในจะตันร้อยเจ็ดนะแต่โอ้ด้านนอก แสดงจะแสดงแค่หนึ่งร้อยนะครับก็ <coughs> อันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost นะ boost ที่แนะนำจะเป็น boost shutdown นะครับเพื่อนๆนะ <coughs> แนะนำว่าใส่เป็น boost shutdown นะครับเอามายืนเซนเตอร์ได้เอามายืนแบ็คได้ถ้าตามจริงถ้าเรามีตูรามแนะนำว่าเอามายืน เป็นแบ็คแหละแล้วเอาตูรามมายืน ซี บี เพราะว่าตูรามจะเก่งกว่านะแต่ ด้วยความที่ผมรีวิวเนาะผมก็อยากจะแบบได้ไฮไลท์เร็วๆเนาะก็ <coughs> ขอโทษนะเอามายืนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับทุกคนเรามาดู นะครับแนวทางการอัพดีกว่าผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับ อันนี้อัพแบบยืนเซนเตอร์นะถ้าอัพแบบสายแบ็คจะอัพอีกแบบหนึ่งใครที่อยากได้แนวทางการอัพแบบสายแบ็คอะสามารถเข้าไปดูได้ในช่อง TikTok นะครับ kalingk ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะมาเรามาดูค่าพลัง Bergomi ร่างอัพแบบยืนเซนเตอร์นะครับโดย Bergomi นะจะเป็นแบ็คนะครับที่มาในสไตล์ defensive fullback ก็คือแบ็คเกมรับนะจะไม่เติมเกมลุกนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้คือปีกไอ้แบ็คขวา ซี บี แล้วก็ไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่น อ่าแบ็คซ้ายได้ด้วยนะคือสารพัดประโยชน์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมตำแหน่งที่ผมเอามาเล่นก็จะเป็นเซนเตอร์ยืนคู่กับฟานไดนะนะครับโอ้ก่อน boost ก็คือ นะครับเก้าสิบสี่ boost แล้วหนึ่งร้อยเนาะมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่สูงเข้าเท่าตูรามนะครับอายุสิบหก ยี่สิบหกด้านล่างนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับร่างนี้จะเป็นร่างที่อยู่สโมสรอินเตอร์นะครับผม นะแล้วก็โอ้ก่อน boost เก้าสิบสี่ครับ boost แล้วหนึ่งร้อยนะมีค่าพลังเกมรุกหกสิบห้า ball control เจ็ดสิบสอง dribbling เจ็ดสิบสองการไปกับบอลเจ็ดสิบสองส่งสั้นเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบสามส่งยาวเจ็ดสิบสองนะจบสกอร์หกสิบเอ็ด heading เก้าสิบนะครับลูกตั้งเตะหกสิบสองลูกโค้งหกสิบเก้านะครับค่าพลังเกมรับเก้าสิบหกนะการแย่งบอลนะครับเก้าสิบเจ็ดนะความดุดันเก้าสิบเจ็ดการช่วยเกมรับนะครับเก้าสิบเก้าเลยนะถือว่าแจ่มแมวแจวเรือนะครับ speed เก้าสิบเอ็ดครับ speed ต้นแปดสิบแปดนะถือว่าแจ่มแมวแจวเรือ kicking power แปดสิบหกนะครับ Jump เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสองเนาะ balance แปดสิบเอ็ด stamina เก้าสิบเอ็ด นะ ใช้สองเท้า medium นะครับ สกิลที่ได้มาถือว่าครบเครื่องมากครับ มี heading ครับ one touch man mark สกิลเกมรับ สกิล blocker สกิลแย่งโหม่ง สกิลสไลด์ สกิลเคลียร์ทายะ สกิลกัปตัน สกิล fighting spirit นะโอ้โหถือว่าครบครับ แค่ข้อเสียคือไม่มีสกิลพิเศษเหมือนตัวอื่นเขาแล้วก็ถ้าใส่ถ้าเป็นผมใส่อาจจะใส่แค่ two pass อะนอกนั้นผมไม่ใส่เพิ่มเติมเลยนะครับ ใส่ two pass ใส่อะไรพวกนี้เข้าไปแค่นั้นนะครับ นอกนั้นสวยเลยครับ หรือว่าสกิลวางบอลต่างๆได้พวก low lofted pass หรือว่าสกิลโยนบอลอะไรต่างๆ ก็ใส่เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะสำหรับทางด้านเบโกมี่นะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในรีวิวก็จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตำแหน่งนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปส่งส่องฟอร์มกันเลยเดี๋ยวดีกว่าครับว่า เบโกมี่ร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนเมื่อผมจับมายืนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า จะตึงกับสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าไปชมกันเลย ครับผม มาเริ่มการรีวิวเบโกมี่ครับรู้จักคำว่าเบโกมี่เก็บหมดปะก็จะผ่านนี่พี่แกดักได้หมดนะ ผ่านไปแล้วเผลอๆยังผ่านไปไม่สุดโดนดักโดนวิ่งตามดักไปได้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมบอกว่าสามารถอัพมายืน ซี บี ได้แบบสบายๆนะครับ สามารถเล่นหรือว่าใช้งานได้จริงนะครับในตำแหน่ง ซี บี แต่ถ้าเทียบกับตูรามผมอาจจะแนะนำเป็นทางด้านตูรามมากกว่านะที่รู้สึกว่าเล่นและรู้สึกว่าแน่นกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่มีตูรามจริงก็สามารถทางด้านเล่นเป็นเบโกมี่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแบ็คหรือว่าเป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับ แต่ส่วนตัวเนี้ยคือในรีวิวเนี่ยคือเป็นตำแหน่งเซนเตอร์หมดเลยนะครับ ไม่ได้เอาไปยืนแบ็คเลยนะ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าศักดินามหรือความเก่งของเขาเนี่ยเก่งตั้งแต่แต่ตั้งแต่ล่างหนึ่ง boost แล้วนะก็คือผมเอามายืนแบ็คตั้งแต่ล่างเขาเรียกว่าอะไรวะแบ็คแบ็คอะแบ็ค boost เดียวแล้วอะแล้วก็เอามายืน ซี บี นะช่วงหลังๆนะช่วงที่แบบว่าขาดเซนเตอร์นะครับพอมายืนเป็นหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะครับจุดเด่นอาจจะไม่ใช่ลูกกลางอากาศนะครับแต่ก็ไม่ได้กลายเป็นจุดด้อยขนาดนั้นนะสำหรับผมนะก็พอทูไทยในการเคลียร์ลูกกลางอากาศได้อยู่นะครับแต่จุดเด่นจริงๆคือการดักบอลการเข้าบอลที่แม่นยำมากๆอีกหนึ่งตัวดูความเร็ว คือรุมจะหนีไปก็หนียากนะครับเพราะว่ามีความเร็วทั้ง speed ต้นแล้วก็ speed ปลายนะครับนี่ดูการแย่งบอลนะครับคือผ่านพี่แกไปได้ยากจริงๆนะครับเนี่ยครับการดักบอล เอ ไอ นะครับยืนดักรอได้เลยนะครับเอายืนคู่กับพวกกองหลัง destroy หรือกองหลังบิวอัพที่คุณชื่นชอบได้ไม่ว่าจะเป็นพวกฟานไดเนสตานะครับหรืออะไรก็ตามที่คุณขาดขาดอยู่เนี่ยครับสามารถเอาเบโกมี่ไปอุดรอยรั่วในแผงหลังคุณได้ดูเนี่ยถ้าเราคุมดีๆเนี่ยคือดักบอลดีจ่ายบอลออกมาได้โอเคด้วยนะครับนี่ดูโอ้โหเอ็มบัปเป้นี่คือหาพื้นที่ไปส่องสกอร์ได้ยากมากๆนะแต่จะจุดแบบข้อเสียเลยสำหรับผมก็อาจจะเป็นลูกกลางอากาศนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับว่าเบโกมี่ร่างนี้ผมจะให้ประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับเบโกมี่ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะนะครับถ้าเทียบกับตูรามนะครับผมอาจจะชอบตูรามมากกว่านะถ้าเทียบกันโดยตรงตำแหน่งเซนเตอร์เนาะเอามายืนแบบ ซี บี อ่ะตูรามจะโอเคกว่าแต่ถ้า เราไม่มีเซนเตอร์เลยนะครับ เราใช้เป็นแบบพวกฟานเบเคนเบลเออร์หรือแบบเป็นโทนี่อดัมนะครับ ผมว่าเอาพวกเนี้ยมายืนคู่ได้นะครับ เพราะว่าเล่นง่ายมาก คือเล่น feel เล่นตูรามเลยนะครับ ถ้าใครชอบเล่นนักเตะ off style ยืนเซนเตอร์เล่นได้ครับ หรือใครที่ไม่มีแบ็กเกมรับนะ อยากได้แบ็กที่เล่นเกมรับดี ผมว่าสามารถเอาเบโกมี่มาเล่นได้ใครที่ไม่มีตูราม ถ้าเทียบกับตูรามมัลดินี่แล้วก็ Bergomi นะ ผมอาจจะชอบ Bergomi มากกว่ามัลดินี่นิดนึงนะ เพราะว่าเบอ่ามัลดินี่ถ้าใครเคยสัมผัสจะรู้สึกว่ามันจะความคล่องตัวมันจะน้อยๆนะ เวลาอ่าวิ่งไล่กองหน้าตัวไอกองหลังหรือปีกเล็กๆอาจจะไม่ค่อยทันนะครับ แต่ก็สูสีกันนะครับสำหรับมัลดินี่แต่มัลดินี่จะมีข้อดีคือมี skill พิเศษ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเนาะผมก็ แนะนำเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นผมนะ ถ้าจัดก็จะเป็นถ้ามีมัลดินี่เนาะก็เป็นมัลดินี่แบ็กซ้าย Bergomi แบ็กขวาตูราม ซี บี หล่อๆเลยคือยืนสบายๆได้เลยนะครับ ถ้าตัดเกรดสำหรับผมให้อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะนะครับ ก็ก็ถ้าสำหรับผมนะมันความเร็วอาจจะไม่ได้ปี๊ดมากนะครับ แต่ก็สามารถทดแทนเอามาวิ่งเล่นได้เล่นได้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับตูรามผมอาจจะชอบความเร็วตูรามมากกว่านะ เอามาเล่นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แต่ถ้าใครไม่มีแบ็คเกมรับจริงๆ ก็สามารถตามล่า Bergomi เอามาไว้ใช้งานหรือว่าเอามาเสริมทัพได้นะ ก็แอบจะกักๆหน่อยเนาะถ้าโคเอา skill ของ Fortress ของซาเนติอะในแพ็กอะที่เป็น Fortress อะมาให้ Bergomi Bergomi จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเปิดหรือว่าน่าเอามาใช้มากๆนะ แต่ถ้าใครแบบว่า มีแบ็กเกมรับอย่างตูรามมัลดินี่ไคลวอลเกอร์อยู่แล้ว ผมว่าไม่จำเป็นต้องเปิดตามล่าก็ได้ครับ เพราะว่าก็ไม่ได้แบบวือหวาหรืออาจจะแบบน่าเก็บขนาดนั้น เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่า Epic แม่งควรมี skill พิเศษทุกตัวแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ลองใช้งานแล้วหรือใช้งานแล้ว มีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ